ครั้งนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับเปิดตัวบริษัททวินเฟรมบริษัทที่จะผลิตละครและอนาคตก็จะทํารายการแล้วก็ภาพยนตร์นะครับเป็นน้องใหม่ของในวงการันเทิงของบ้านเรานะฮะแล้วก็เป็นการเปิดตัวละครที่จะออนแอร์ทางช่องไทยรัฐทีวี32นะครับทั้งหมด4เรื่องหลังจากที่เราเคยออนแอร ไผ่แดงมาแล้วนะฮะเมื่อปี62ครับตอนนี้ก็เป็นไลน์อัพที่เราวางไว้เพื่อจะออนแอร์ต่อเนื่องนะครับก็อย่างที่ได้รับชมกันไปแล้วในพรีเซนเตชันแล้วก็บนเวทีนะฮะค่ะช่วค่าเรื่องแรกแนี่ยพ่อด้วยแข้งขวาเป็นไหมคะเรื่องนี้ความพ,พิเศษความโดดเด่นเลยนะครัรับรองว่าสนุนแกแน่ค่ะ จะหาเกี่ยวกับ,บสอนชีวิตอยู่คะค่ะใช่ค่ะจะสอนชีวิตระหว่างที่ครอบครัวพ่อกับลูกลูกสาวมีปัญหา,าค่ะงกนก็มีปรดกการบ้านค่ะ,ะใช่ค่ะเกี่ยวกับอะไระก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงที่คุณพ่อให้มรดกม,มาแล้วก็เป็น,เ,ปนเด็กที่เรียนมุ่หนอกต่างประเทศมาแต่จะต้องกลับมารับมรดกโดยการที่มาทํางานเป็น ชาวนาแบบโดยแบบดั้งเดลยครับโปรเจกต์หนังลูกผีกะชื่อแต่แปลกๆนิดนึงเกี่ยวกับอะไรเลยก็เป็นเรื่องผีของทางเหนือที่เป็นนอนเหมือนคล้ายๆผีปอกแต่ว่าเขาเป็นเขาเรียกผีกะครับแล้วก็รื่นสุดท้ายได้ข้าวแกงใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่เด็กอยากมีอ่ะ นี่โรคบอกก็ได้ครับเด็กตามภาษาเอาความฝันของเด็กวัยรุ่นนะนะที่มีแนวทางของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าไปเจออุปสรรคความแตกต่างความแตกต่างของสถานะนะครับในเรื่องไอ้ข้าวแกงเนี่ยมันเป็นความแตกต่างทางสถานะทางสังคมแล้วก็ความเป็นอยู่แต่ว่าทั้งสองสถานะเนี่ยมีจุดหมายเดียวกันก็คืออยากจะทำงานดนตรีในแบบที่ตัวเองรักระหว่าง ดนตรีร็อกกับดนตรี Hip h o ปหรือ LAP อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ทั้งสองสองฝั่งเนี่ยเกิดมามีผู้หญิงที่ชอบคนเดียวกันและเรื่องราวเนี่ยมันมีเรื่องอยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพื่อเราจะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยอย่าไปเดินทางผิดถึงแม้จะมีเงินมีทองแค่ไหน มันก็ไม่เหลืออะไรให้เราเลยถ้าเราไปหลงกับยาเสพติดนะครับความฝันก็สลายส่วนคนที่ไม่มีสถานะการเงินที่ไม่ดีแต่มีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทเขาก็จะประสบความสำเร็จได้จะสังเกตว่าละครของบริษัทเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะคนเน้นให้สนใจเนื้อหาสาระแต่เราแฝงไว้แฝงไว้ในความสนุกในความน่าติดตามโดยที่อยากจะ ให้ละครเนี่ยเพราะเราเห็นความสําคัญของละครนะฮะละครหรือหนังเนี่ยมันสามารถชี้นําสังคมได้เพราะมันเป็นไอดอลได้นะฮะนักแสดงดีเรื่องราวดีคนก็จะเอาไปเรียนแบบนะเราก็นําเสนอในแง่มุมว่าให้ได้คิดให้ได้เห็นในเรื่องเลยว่าอะไรผิดชอบชั่วดีแยกแยะได้ชัดเจนไม่ไม่มีการซับซ้อนนะครับง่ายและสนุกและได้ ข้อคิดที่ดีอันนี้ได้เป็นเป็นเรืเ่องที่เราพยายามที่จะคงคอนเซ็ปต์ในการนำเสนอละครของเรานะฮะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เลยถ้าวังเรตติ้งไหมคะหายแดงเรตติ้งแบบดีอะไรเงี้ยค่ะดนตรีหรือถ้าเลตติ้งอะคาดหวังไม่ได้<ม>อันนี้ขอย้อนนิดนึงนะในวิธีการทำงานของผมเนี่ยเหมือนอย่างผมทำดนตรีเนี่ยนะฮะทำหนินเหล็กไฟเนี่ยเราทำด้วยความรักความชอบผมทำแล้วผมฟังผมชอบก่อนอันดับแรก ส่วนความสําเร็จจะตามมาอย่างไงอันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องไปพิสูจน์กันต่อหน้า,ากับสําหรับผู้ผู้บริโภคหรือผู้รับชมผู้ติดตามสไตล์การทํางานของผมจะเป็นแบบนี้คือผมจะทําให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถควบคุมได้นะฮะทำให้ดีที่สุดจริงๆส่วนคาดหวังว่าออกไปเราจะได้รับความนิยมไหมอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชมจริจรงๆและที่สําคัญคือสื่อมวลชนเนี่ยแหละครับผม ฝากความหว,หวังไว้ตรงนี้จริงๆเพราะสื่อคำว่าสื่อนี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวเชื่อมนะฮะเป็นตัวเชื่อมให้สังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูฝากสื่อไปกระจายข่าวแล้วก็ติชมเรามาเราก็จะเอาตรงเนี้ยเอากลับมาพิจารณาในการทำงานต่อไปนะครับนี่เป็นความคาดหวังของเราอยู่ตรงนี้มากกว่าที่เราอยากจะให้ละครมันโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราทำงานให้ดีที่สุดก่อน แล้วผู้ชมและสื่อจะเป็นตัวตัดส,สินเรานะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับาติดตามหน่อยค่ะแบบเริ่มตอนแรกอะไรเงี้ยค่ะเอาสำหรับละครไลฟ์เรื่องแรกของเราเนี่ยจะออนแอร์ air ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับช่อง32นะฮะทีวีดิจิทัลวันเสาร์ที่6มีนาคม4ทุ่มเราออนเสาร์อาทิตย์นะฮะเสาร์ที่6มีนาคม4ี่ทุ่มเนี่ยเริ่มตอนแรก แล้วก็ตอนที่2ก็วันอาทิตย์4ี่ทุ่มนะครับแล้วก็ออนต่อไปเรื่อยๆเรื่องนี้ไม่นานนะคแค่7ตอน7ตอนแล้วก็จบแล้วเราก็ต่อด้วยเบิร์สตาร์ทเลยแล้วก็ตามไลน์อัพไปเลยจะไม่มีการขาดตอนเพราะนั้นการทำงานก็จะทำให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ให้ทันกับเวลาอ่อนแอนะฮะ mm hmm. ฝากติดตามด้วยนะครับ mm hmm. ด้วยนะเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลย แต่เขามีความรักแล้วก็ทุ่มเทในการแสดงนะครับช่วยกันส่งเสริมเด็กรุ่นใหม่ของเราเพราะว่าเด็กคืออนาคตของประเทศนะฮะผมก็อายุเยอะเราก็อยากจะฝากให้เด็กรุ่นใหม่แล้วก็การทำงานเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ให้โอกาสเด็กนะครับก็ฝากช่วยสนับสนุนด้วยนะครับกับน้องนักแสดงทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ